ขยับเป็นวงล้อมนะครับนี่จะเป็นภาพที่สวยงามนะครับ
ค่ะ ค่ะเราพิธีกรรมของเราในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นการกระทุ้งกระบอกไม้ไผ่นะคะก็ขอกระบอกให้กับท่านสสด้วยนะคะ ค่ะก็ ขอเต้นเป็นวงกลมเลยนะคะไม่ต้องยืนอยู่กับที่ค่ะ อ่าโนมาอยู่อานาเนียหรอเล็กเท่าเธอ มอเตอร์ตัวหรอที่ก็แต่อยู่โจหามาจอนี่หรอ
อาชูเดนมาพัวตัวชาตุงเอ ตัวจอนี่ช่างใช้อยู่ตัวตู้ชายาไม่หรอเธอเมียตัวจอชายาไม่ได้ตัวจอได้ อายที่ก็ได้ยอนะพออ่าคือคือเตอเตอละพอหรอเธอเมียตัวจอใช้หรอตัวจอ
อ่า เธอน่ามาเช่แล้วที่ข้าเนี่ยแม่หรอจะมาจะชอบเจ้าอ่ะโนมาหรออันยมหรอ
อ่า ตอนนี้ท่านนายกปิยเดชก็จะนำขบวนแล้วนะครับ
ค่ะ
ท่านจะให้สัญญาณโดย กลองอาขาใช่ไหมน้องหมี
ใช่ค่ะ
กลองอาขา นะครับ ไม่รู้ว่ากลองเล็กไปหรือเปล่าหรือใหญ่แค่นี้
ก็
แสดงว่าน้องหมีเตรียมมาแน่นอนนะกลองนี้นะฮะ
ก็ กรองมีมีหลายรุ่นนะคะ
นี่แหละเริ่มเคลื่อนแล้วนะครับขบวนตรงนี้เราจะใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับเรียนเชิญเลยนะครับทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ร่วมเต้นรวมชนเผ่า นะครับพี่น้องชนเผ่าจีนยูนานก็ขยับนิดนึงนะครับ เราจะวนขวานะครับไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ท่านอยู่ข้างล่างอาจจะไม่เห็นภาพแต่ผมอยู่บนเวทีผมเห็นภาพตรงนี้แล้วสวยงามจริงๆนะครับสวยงามมากนะครับจะสลับนะครับนะด้วยความหลากหลายของชุดชนเผ่านะครับนานาชาติพันธุ์นะครับ
ก็ถือเป็นสีสันในงานนะคะ
น้องหมี สำหรับข้าวปลุกตามสามทีกินได้หรือยัง
ยังนะคะ
ยังใช่ไหมครับใครอยากจะกินข้าวปลุกไปช่วยกันออกแรงที่บ้านอาขาด้วย
สำหรับ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะยกนะครับข้าวปลุกไปที่บ้านอาขาแล้ว
ยกไปแล้วอ่ะ
จะยกไปแล้วใช่ไหมโอ้โหยกไปเรียบร้อยนะครับใครอยากจะชิมข้าวปลุกขนมในตำนานอาขาขนมในพิธีกรรมที่เราต้องใช้นะครับ
ยกไปแล้วนะคะ ค่ะ พิธีกรรมค่ะ ค่ะ
นะใน วิถีนะครับของ วัฒนธรรมและความเชื่อของพี่น้องชนเผ่าอาขานะครับก็ไปตามให้เสร็จนะเดี๋ยวพิธีกรจะไปชิมด้วย
ค่ะ
นะครับที่บ้านอาขานะครับ
ก็ถือเป็นการโชว์ความแข็งแรงนะคะของคุณผู้ชาย
ครับ
ค่ะ
น้องหมีหลังจากตรงนี้นะครับเราขยับยืดเส้นยืดสายเรียบร้อยเราจะแปรขบวนไปจุดต่อไป
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะหลังจากเสร็จจากตรงนี้นะคะจะแปรขบวนนะคะ ไปที่ชิงช้าใหญ่ของเราซึ่งเป็น
โลชิงช้า
ไฮไลท์ของงาน
อาขาเรียกว่าลาเชอ
ลาเจอเชอมา
ลาเชอเชอมานะครับมีลาเชอเชอมากับลาเชอ
ค่ะ ลาเจอเชอยา
ลาเชอเชอยานะครับซึ่งลาเชอเชอมานี่ก็
อ่าแล้วมี
เป็น
ชิงช้าใหญ่
ชิงช้าใหญ่ที่สอดคล้องกับความเชื่อและวัฒนธรรม
ใช่ค่ะ
จะเล่นก็ต้องมีพิธีเปิด
ใช่ค่ะ
โดยผู้นำจิตวิญญาณ
ค่ะ
เล่นเสร็จต้องเก็บด้วย
ปิด ต้องเก็บ
หลังจากช่วงเทศกาลแล้วห้ามใครมาเล่น
ใช่ค่ะ
เล่นไม่ได้นะครับจะเล่นได้เฉพาะ
ค่ะ
สามถึงสี่ วันในช่วงเทศกาลโลชิงช้าเท่านั้นนะครับ
ค่ะ นอกจากจะมีชิงช้าใหญ่กับชิงช้าเล็กนะคะ เราก็จะมีอีกเครื่องเล่นอีกหนึ่งชนิดนะคะพี่นนท์ก็คือ